สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายนะครับ เป็นของยี่ห้อ Simplus นะครับ ตัวนี้มาพร้อม warranty 1 ปีนะครับ ผมได้มาในราคา 2,000 นิดๆนะครับ ถ้าราคาเต็มจะอยู่ที่ 2,200 นะครับ แต่ว่าถ้าใครมีโค้ดนะครับก็จะลดไปได้ ผมว่าบางคนต้องมี 1,700 1,800 มีแน่ครับ เพราะว่า Shopee จะมีโค้ดลด 30% อะไรอย่างนี้อยู่นะครับ ตามช่วงโปรโมชั่นนะครับ ก็ใครได้โค้ดดีกดเร็วก็ได้ราคาถูกไปนะครับ ลิงก์สั่งซื้อผมจะไว้ในใต้คลิปนะครับผม ครับผมก็แกะกล่องมานะครับ นี่ครับ ใช่ครับ แกะกล่องมาไม่มีอะไรเลยนะครับ เพราะว่าผมเอาไปใช้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูในกล่องก่อนนะครับ นี่ครับ ในกล่องก็จะมีเป็นตัวล็อกกับฝาผนังนะครับ แท่งยาวสำหรับดูดฝุ่นนะครับ หัวดูดมาให้อันนึงนะครับ ก็จะมีชุดพุกมาให้นะครับ ในกล่องก็จะให้อุปกรณ์มาประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นด้ามต่อนะครับสำหรับตั้งไม้ถูพื้นตั้งยาวนะครับ ด้วยการดึงตรงนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นคลิปล็อกนะครับ ถ้าดันเฉยๆก็ไม่ไปนะครับ เราต้องดึงอันนี้ด้วยนะครับ ถ้าปล่อยนะครับ ก็จะลงล็อกมันนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวต่อกับหัวสำหรับดูดซอกเบาะอะไรก็ได้นะครับ เป็นคลิปล็อกกับตัวเครื่องมาให้นะครับ เป็นตัวเก็บหัวสำหรับติดฝาผนังนะครับ ก็คือเรายึดพุก2ตัวไปกับผนังใช่ไหมครับนี่ครับ2รูนะครับ ยึดไปกับผนังนะครับ ช่องนี้นะครับ เราก็เก็บหัวได้อย่างนี้เลยนะครับ เวลาไม่ใช้นะครับ ก็เสียบหัวเก็บนะครับ ส่วนหัวนี้นะครับ ก็จะเป็น หัวสำหรับใช้กับโซฟาเบาะผ้าพรมอะไรก็ได้นะครับนี่ครับ เราเลื่อนมากดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนก็จะเป็นแปรงขัดนะครับ ถ้าจะใช้ดูดอย่างเดียวก็กดแล้วก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นดูดอย่างเดียวนะครับ แปรงก็จะถูกเก็บขึ้นไปนะครับ มาต่อกันที่อันนี้ครับ เราแขวนฝาผนังใช่ไหมครับ หัวไม่ใช้เราก็เก็บ นี่นะครับ มันจะเป็นร่องนะครับ เราก็เสียบเก็บได้เลยครับผม ตรงกลางก็จะเป็นที่เก็บตัว อันนี้สมมุติว่าผมใส่ไว้กับตัวมันแล้วใช่ไหมครับ นี่ครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกตรงนี้นะครับ เราก็ใส่ไปนะครับ มันก็จะล็อกเครื่องนะครับ แต่ผมใส่แบตให้ดูนะครับ มันจะล็อกเครื่องกับฝาผนังอย่างนี้นะครับ ก็จะล็อกติดกับฝาผนังได้นะครับ คือเราไม่ต้องไปเสียชั้นวางอะไรนะครับ เวลาเก็บก็คือมาเสียบเก็บ ตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่ครับ เสียบเก็บ แค่นี้เลยครับ ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัวถูลาดกับพื้นนะครับ ถูตรงนี้ก็จะเป็นแปรงมาให้นะครับ หัวแปรง เวลาต่อเนี่ยตรงนี้จะมีไฟมาให้นะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มองเห็นฝุ่นอะไรนะครับ สายชาร์จแบตนะครับ ตัวนี้ข้อดีของมันก็คือเวลาเราชาร์จ เราไม่ต้องถอดแบตออกจากเครื่องนะครับ เราสามารถเสียบแบตที่อยู่ข้างเครื่องได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็คือเสียบเข้ารูนี้ได้เลยนะครับ ไม่ต้องถอดออกจากตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับ แล้วมาดูพระเอกของเรานะครับ เป็นตัวเครื่องดูดฝุ่นนะครับ เดี๋ยวผมถอดแบตให้ดูนะครับ จริงๆตัวเครื่องไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับ แบตเราก็ต้องกดนะครับ เป็นล็อกแน่นมากนะครับ วัสดุที่ทำตัวนะครับ ก็เป็นพลาสติกแข็งอย่างดีเลยนะครับ ไม่ได้ดูกองแกงนะครับ เป็นแบบของดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองใส่แบตให้ดูนะครับ นี่ครับ ครับมันจะขึ้นไฟโชว์อย่างนี้นะครับตอนใส่แบตครั้งแรกนะครับที่ใช้ก็ไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนะครับสวิตช์มีแค่ตัวเดียวก็คือเปิดปิดนะครับส่วนตรงนี้นะครับเป็นตัวปรับความแรงนะครับเปิดให้ดูนะครับ นี่ครับก็จะขึ้นเป็นจำนวนแบตนะครับกับรูปพัดลมนะครับ แล้วก็ไฟจะแบ่งเป็น3ช่วงนะครับถ้าผมกดไปอีกรอบหนึ่งก็จะแรงขึ้นนะครับฟังจากเสียงเอานะครับ แรงมากเลยครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่นะครับนี่ครับ จะเห็นได้ว่าลดเร็วมากเลยนะครับถ้าสมมุติผมเปิดเบอร์3เมื่อกี้นะครับผมรู้สึกว่ามันจะลดเร็วแบบเราเห็นได้เลยนะครับแต่ถ้าเปิดแค่เบอร์1เนี่ยสามารถใช้ได้ค่อนข้างนานนะครับใช้ต่อเนื่องได้เลยนะครับผมแต่ว่าถ้าถามว่ามันจะแรงสู้พวกเสียบปลั๊กไหมอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะครับว่าไม่แต่ว่าเรื่องความสะดวกความ ใช้งานแบบหยิบจับง่ายใช้ง่ายไม่ต้องเสียบสายทำแบบดูดนิดๆหน่อยๆไม่ได้แบบคลีนนิ่ง แบบคลีนนิ่งใหญ่นะครับใช้เจ้าตัวนี้นะครับสะดวกสุดแล้วนะครับเพราะว่าหยิบไปแล้วก็ใส่หัวจากที่เก็บเมื่อกี้นะครับ นี่ครับแล้วก็กดก็ใช้ได้แล้วนะครับถูกดูดตามซอกเบาะซอกอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความเร็วของการลด ความเร็วที่มันลดนะครับอันนี้เปิดเบอร์1นะครับ ก็คลิปนี้ผมจะไม่ได้กอนะครับให้ ทุกท่านเลื่อนกอไปกันเองนะครับเพราะว่าอันนี้ผมจะให้ดู แล้วทุกท่านก็ดูเวลาที่คลิปมันเล่นนะครับว่าประมาณกี่วินาทีนะครับแบตลด 1% นะครับ อันนี้คือเบอร์1นะครับ อันนี้เบอร์1ก็ลดตามเวลาที่เห็นในคลิปเลยนะครับก็กอเล่นกันเอานะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดเบอร์3ให้ดูนะครับแล้วทุกท่านก็ดูเวลาของคลิปนะครับว่ามันจะลด 1% กี่วินาทีนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเบอร์3ให้ดูนะครับ ตรงนี้แค่แตะก็ได้นะครับ เนี่ยครับ นะครับ ถ้าเปิดแรงสุดก็ประมาณนี้นะครับ ก็แบตลดค่อนข้างเร็วนะครับ อีกอย่างตัวนี้ผมใช้มาเป็นเดือนแล้วด้วยนะครับ แบตจะไม่ได้สภาพ 100% เหมือนตอนซื้อมาใหม่ๆนะครับผม เดี๋ยววิธีแกะกรองตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมลงไปถ่ายให้ดูนะครับผม ครับผมจะมาแกะให้ดูนะครับ ว่าแกะเอาฝุ่นออกยังไงนะครับ นี่นะครับ อันนี้ตัวผมถอดแบตกับถอดปลายมันออกมานะครับ เอามาแต่ตัวเครื่องนะครับผม ก็ตรงนี้นะครับจะมี เป็นสลักล็อกนะครับ เราแค่กดตรงนี้ครับ แล้วก็มันจะดันออกมาครับ นี่ครับ อันนี้คือเอาฝุ่นที่อยู่ใน ตัวนี้ออกนะครับ แต่ว่าเราถอดได้เยอะกว่านี้นะครับ อันนี้คือเอาออกแบบคร่าวๆนะครับ แต่ถ้าเราจะล้างกรองด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะเป็นสลักค่อนข้างแน่นนิดนึงนะครับ แล้วเราก็หมุน นี่ครับ มันก็จะออกแล้วครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับ ก็ไปเช็ดได้นะครับ ส่วนอันนี้จะเป็นที่กรองฝุ่นเมื่อกี้นะครับ เราเอาตรงนี้ออกได้อีกนะครับ ก็คือเปิดอันนี้นะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็ดันขึ้นครับ แต่ว่าต้องระวังเขี้ยวตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นเขี้ยวไฟนะครับ เราก็ดันขึ้นมาด้านหลังครับ มันก็จะไม่โดนเขี้ยวนะครับ แล้วก็หยิบขึ้น เวลาใส่นะครับ ก็ใส่ก็ให้ใส่ด้านเขี้ยวลงไปก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะไปง้างกับเขี้ยวนะครับ นี่ครับ มันจะติดเขี้ยวไว้ตรงนี้นะครับ นี่เราก็ออก ตรงนี้เราก็เอาไปทำความสะอาดได้ปกติเลยนะครับส่วนกรองอันนี้นะครับ เราก็ถอดมาได้อีกนะครับ คือเนี่ยครับ มันจะเป็นชั้นพลาสติกนะครับ เราก็ค่อยๆถอดนะครับ นี่ครับ ยางมันยังดีอยู่นะครับ นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอง โฟมครับ นี่ดูฝุ่นนะครับ ตรงนี้นี่ครับ เราก็ถอดได้อีกเหมือนเดิมนะครับ จะมีเขี้ยวล็อกมาให้นะครับ นี่ครับ เป็นที่จับหมุนนะครับ ก็ให้เราหมุนนะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะมีสลักนะครับ ก็ให้เราดูสลักมันว่าหมุนไปทางไหนนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็หมุนซ้ายออกอยู่แล้วนะครับ เนี่ยครับ มันจะเป็นสลักตรงนี้นะครับ ก็จับอันนี้ขึ้นมาแล้วก็หมุนซ้ายออก อันนี้ผมหมุนออกมาแล้วนะครับ นี่ครับ หมุนออก แล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับ ตรงนี้เราก็ถอดไปทำความสะอาดได้นะครับ เวลาใส่ก็เหมือนเดิมเลยครับ ดูให้ตรงสลักแล้วก็หมุนขวานะครับ แล้วก็ปิดอันนี้ลงครับ แล้วก็กรองก็ใส่ไปบนหัวได้ปกติเลยครับ ถอดทำความสะอาดก็ไม่ได้ยากนะครับ แต่ว่าถ้าเอาเข้าจริงเราแค่เคาะฝุ่นตัวนี้ออกเฉยๆก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าอันนี้ก็นานๆเอาออกทีอย่างนี้นะครับ เวลาใส่ก็อย่างที่บอกเลยนะครับ ให้ใส่ ด้านขั้วไฟลงไปก่อนนะครับ แล้วค่อยกดด้านอื่นลงไปนะครับ นี่ครับ ตรงนี้จะไม่มีล็อกนะครับ ลงไปก็ แน่นสุดก็คือแน่นนะครับ ก็ใส่นะครับ แล้วเราก็ประกอบใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เคาะฝุ่น ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ อย่างที่เห็นไปนะครับ ใช้ดูดแรงมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง เทแป้งบนโต๊ะนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองดูดให้ดูนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทแป้งให้ดูนะครับ เป็น3กองนะครับ แล้วเดี๋ยวอันนี้จะเป็นกองใช้เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ ผมจะใช้เป็นถ้าหัวดูดนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าแป้งจะออก ตรงนี้หรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าไม่น่าออกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ อันนี้เป็นเบอร์1นะครับ ดูด นี่ผมพยายามจะไม่ถูแป้งบนโต๊ะนะครับ ก็คือพยายามจะไม่ให้ปลายโดนแป้งนะครับ นะครับ ก็เป็นปกติของแป้งนะครับ ที่ มันจะมีแบบติดกับโต๊ะบ้างนะครับ ต้องใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับ เดี๋ยวผมลองเบอร์2นะครับ ดูดกองกลางนะครับ ผมลองเบอร์3ให้ดูนะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ แต่ถ้าจะเอาให้สะอาดจริงๆนะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นหัวนี้ได้นะครับ นะครับ หัวที่เป็นแปรงนะครับ แล้วเดี๋ยวจะลองถูให้ดูนะครับ เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ แทบไม่มีเหลืออยู่เลยนะครับ ถ้าเราใช้หัวมันถูก กับงานที่จะต้องทำนะครับ ตัวนี้นะครับใช้เวลาชาร์จแบตอยู่ประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะครับ ตามที่เขาโฆษณามานะครับ แล้วเวลาใช้งานเนี่ยอยู่ประมาณ 30 นาทีถึงชั่วโมง ชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างนี้ได้สบายเลยนะครับผมจะลองใช้เป็นตัวดูดพื้นนะครับ ตัวลากพรมลากพื้นนะครับ ลองใช้ดูนะครับ ตัวนี้สามารถตั้งได้ด้วยนะครับ ผมจะไม่ต่อเป็นข้อยาวให้ดูนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเดี๋ยวมันหลุดเฟรมกล้องนะครับ ขอไม่ใช้ไอตัวข้อต่อยาวนะครับ ใช้เป็น ตัวเครื่องกับอันนี้ตรงๆเลยนะครับผม นี่นะครับ สามารถตั้งได้เลยนะครับ ส่วนถ้าเราจะใช้งานตรงนี้มันจะมีล็อกนะครับ เราก็แค่เอามันออกมานะครับ เราก็เข็นใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนถ้าจะวางเนี่ยเราก็ดันให้มันขึ้นล็อกนะครับ มันจะมีเขี้ยวล็อกนะครับ แล้วก็วางได้แล้วนะครับ เวลาใช้งานตัวนี้จะมีเป็นไฟมาให้นะครับ จะมองเห็นเงาฝุ่นนะครับ นี่ครับ จะเป็นไฟสีเขียวนะครับ แล้วเราจะมองเห็นเงาฝุ่นบนโต๊ะนะครับ แปรงตัวนี้ก็จะขัดไปนะครับ เดี๋ยวผมลองเทแป้งให้ดูนะครับผม เห็นไหมครับ มันจะเห็นเป็นเงาฝุ่นแป้งนะครับ แล้วตัวนี้ก็เราก็ จะมีแปรงขัดฝุ่นไปด้วยนะครับ ก็แค่ลาก อันนี้ผมแค่ดันไปเฉยๆนะครับ ไม่ได้กดนะครับ ดันผ่านไปเลยนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นเบอร์1นะครับ เดี๋ยวผมลองเบอร์3ให้ดูนะครับ นี่ครับ เปลี่ยนเป็นเบอร์3นะครับ ผมแค่ดันไปเฉยๆนะครับไม่ได้กดไม่ได้อะไรเลยนะครับ นี่ครับผม ก็จะเหลือเป็นคราบแป้งนะครับก็เป็นปกติของแป้งอยู่แล้วนะครับที่ว่ามันจะเหลือเป็นคราบแล้วต้อง ใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดนะครับนี่ครับ ถึงจะออกหมดนะครับ เวลาเสร็จตั้งอย่างนี้ได้นะครับแต่ถ้าจะให้ safe หน่อยนะครับก็ให้หันตูดนะครับเนี่ยครับหันตูดเข้ากับกำแพงนะครับเพื่อที่ว่า safe กันไม่ให้มันล้มนะครับแต่ตั้งเฉยๆอย่างนี้ก็ไม่ล้มแล้วนะครับแต่ว่าถ้า safe ไว้มันก็ดีกว่าใช่ไหมครับ มีประมาณเท่านี้นะครับขอบคุณครับ